นาคา พระวรวงศ์ ทรงเมืองเรื่องรองป่าหงทองทรงศักดา สมยา เอราฟันธา พระ มหา นาคาธิบดี นาคา แห่งวังนาคิน องค์พระบดินทร์ทั่วธานินทระปิ่นทอง บุญแสสองเฮืองหองทับกองอนาถ คำชะโนดวางปกรากาย ถวยไทย โหปารมี โหเสสุโธ องค์ยาสีปทุมมา ทางเกริกฟ้า ท่าบุญญาพระนาคา โน โบชาพระพันษา ข้าเจริญ เสือเด้ออาพบารมีไทยโอมเจ้ากูเด้อ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า โอเดพระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ยสีสุโธจันทอแจง จันทอแจงส่องแสงส่องเมืองหุ่มสูงส่องฟ้ากันหากวงพวงขายอมโอม โอเดพระนางเอ๋ยพระนางเอ๋ยองค์ยาสีปทุมมา ย สาพญานิงเชียงมาลาห่องห้อยเฮา จอมเจ้านาคี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เดพระองค์เอ๋ย พระองค์เอ๋ยทงสังหารอยู่พ่อแนน เมื่อแสนพันปีหลวงบวงสวงท่านปะหงอทอง หงทองทางสองพระองค์ นาคามหากานาคิน อันวดอนข้ามบวงของเอกาคาราเปิดบ่มีนาคาผู้ปกครองเป็นเจ้า เน่าในห้องบาดาลเมืองไทยเราเป้สมุนใจลอยค่อยเฝ้าอารักขาเป็นทิกาบันบัน ของข้าพระสงฆ์โทโกเมเรียนที่แข่งม้วนพิซซ่าหันกา ด้านว่าคำชะโนของกางามใหญ่อัศจรรย์ใจนี่นะเจ้าที่เข้าได้เกาจ้า เมื่อมีฟ้าโลกแก่งว่างเปล่าเมฆข้าลูกหลานมาบวงสรวงอภิวันธนาโน โบซาจอมองค์เจ้าปูปัดเป่าให้สมเด็จขอญาติพระบารมีไทย บันดาลให้โยดีแน่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ นะครับ มายืนตรงกลาง ยับเขาใกล้กว่านี้กันยับออกเลย นะครับ วันนี้ก็ มีนางรำเยอะ นะครับห่วงถวายนะครับจะต่อคิว นะครับแต่ว่า ไปบอกได้กาสา นะครับขันบอกผ้าพีผ้านองฟอน มันบนเหตุ เพราะว่าล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะครับ มาล่ำน้ำศิลปินแก้วไปท่าน มาฟอนน้ำเลยสาธุชนคนบุญขึ้นกัน ถือรางวัลที่หนึ่งไปสามคนสิบสองล้านสามคน ขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว เสียงทักพี่นะโบโบ ขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว อ่อนซ่อนบารมีนะครับถ้าเป็นบอกอื่นอีกคนนี้กลับคนเลย เพิ่นเดือดนอนนะ แต่อยู่นี่สงสัยสีรวย มีแต่ปูรวยรวยแล้วอยู่นี่แม่นบอก รวยแล้วก็รวยอีกเนาะ นะครับไผมักเล่นเลขเล่นเบอร์ นะครับสามโตสองโตให้ถือนะครับ ธุรกิจการงานนะครับเบิกบานแจ่มใสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวจะถวาย ฟ้อนองค์เจ้าปู่แต่ทุกท่าน จะต้องมารำกับศิลปินแก้วเพไทยลุกจากเก้าอี้ทุกท่าน นะครับยูทูบเบอร์เตรียมถือ น้ำไหลไฟดับ ทำกัน ได้ไปอาจารย์อ๋อได้แล้ว นะครับ เรียนเชิญทุกท่าน นะร่วมรำถวาย นะครับให้เกิดบารมี เกิดบาร นะครับ ต้องรอคืนจังหน่อย ได้ยังอาจารย์ได้แล้วเนาะ คืนมันหลายเข้าใส่ นะครับมันก็ต่ำกัน ถ้าไม่ได้ยินเสียง พินเสียงแค่ ให้ลูกออกมาเลย ลูกออกมาล่ำถวายองค์ปู่ปาริจิต นะครับได้เวลาที่จะอวยพระพรชัย ในการระบัดนี้ ทูลเชิญญาพระบารมีองค์เจ้าปู่ปาริจิตนาคราชเจ้า สาธุการแซ่ แอสาธุชนคนบุญทุกหมู่เหล่าในการระบัดนี้เด้อ อ่ะเรียนเชิญทุกท่านเด้อมา เออ ผู้ใดว่าลงน่ะขอให้ว่าถึงเลข มา อีกจักรอบ ขอมอนิเตอร์จังเลย มโนลานางลามโนลาลอยนอนมโนลาลอย
ไป
มโนลอยนอบอกยาว
ไปถ่ายลุงพลหนุน
ลา ลา โอ วงวงเอาเอาแฮเอาละบอบีหันแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาโฮมกัน ขอบารมีปูหลายๆ ตอนนี้ ตอนนี้ที่จบคำสั่งว่าได้นอดอนาดอบันบาบาบาลาหัวหน้า หัวหน้าละมาเอาเองไม่ว่าแล้วแล้วขยิบขนาบลงมากันไปอัพจะมาลำทันเวลาให้ทันเวลากวางมกนางออกสองต้องเอาคนนี้จะตังมาโดลาที่ทางวางไปว่าเห็นลาหานาละละไว้ดี อีกเป็นจะไม่รับบอกบอกอีก เป็นจะไม่รับบอกบอกอีกทางประเอสีหัวใจ สีทองเอ้ยคงตายแล้วไม่ได้นอนมโนราเอ้ยเคยรักกัน รับเหลือเมื่อน้องพี่แต่จะไปกระทำให้เราสองให้เราจะต้องลาจากกันมโนราน้องจะอยู่ไหน พี่จะไปแล้วไม่ได้ไว้วัน
ยิ้มหวานหน่อยป้าแตน
มโนราที่ต้องบอกกันจากบอกวันละขอละให้เป็นนั้นให้ ที่อันได้จะเจอมโนราน้องจะอยู่ไหน พี่จะไปตามข่าวกลับมารับเปิดและที่เป็นไปลาตัวเอ๋ยตัวข้าสิ้นปี ตัวเอ๋ยตัวข้า สิ้นปีเว ตา เอาขอเสียงคนจะรวยหน่อยเลย โอ้ย ว่าเห็นหอดทางงานบัตร
อ้าว
คนหลายครับ โอ้ยจะเป็นดีใจเด้เนาะ เอาป้อนงามๆถวายปู
เอ้าทำไมไม่ไม่ไม่ย้อนกันเลยเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยอืมขึ้นมาแล้วแข็งอย่างนี้ไม่ได้นะได้
ผู้ทำกับปฏิละปนตา ยอมกับปฏิละปนตาปนลาจังเอาละตามมาที่ไม่ไม่จากที่ทำที่ไว้ตาผู้นำหมอกับปฏิละที่เป็นตาตา
โอ้ยอุตส่าห์มาตั้งไกล ขาไปขาไปขายังอยู่
ปฏิละปนตา ปฏิละปนตาปฏิละนาละละตัวละไปตัวย่อที่นี่ปองที่ด้วยอาตักเย็นทีที่ปองที่ด้วยอาตักเย็น บอกเอาไว้ ที่เพื่อมโนรา นอ ขอเสียงคนสวยและรวยหน่อยเลย ขอเสียงคนหล่อและรวยหน่อยเลย ขอเสียงคนยังไม่มีแฟนหน่อยเลย ที่แม่ไปเอาอาโบ อาฟอนงามงาม ฟอนงามงาม เอ
เดี๋ยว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 
อ นะครับ
ป้าบอกว่ายูทูบเบอร์ ไอยูทูบเบอร์ท
มาแห่งฟอนหลายแห่งรวยหลาย อร่วยหลายกระบอกเรื่องลุงพ้นเลย หมดเคราะห์หมดโศก ต่อไปนี้ให้มีแต่พลังนาคราช นะครับจะปกปักรักษาทำเฮี้ยนดินแดนปูปาลิจิต บังเกิดละเด้อธนสารสมบัติ เอานี่แม่ตาไอ้นำเด้อมาถึงวันนี้กับเวลาบอกกับต้นพญายากับเต่าละก็เราเรานอนละตัวตกละเงินตัวละเงินกับป้านาคงว่าเรากับคงมานอนละเงินละคนละเดียวเอาแม่คนละเดียวคนละอยู่ใน เต่าละเงินละเงินอินทรีย์กับละว่าในเรื่องในที่มาละกินเต่าโก เต่าโกมาเต่าทุกหังยกกับยางไอ้ฟ้าไอ้เรื่องกับจางยกยางผ้าแม่งกับโตก็เป็นยำเราโอจะไม่กินเนื้อควายกินเนื้อเนื้อเนื้อนักใหญ่ปูว่าควายแม่งบางใดเราแต่เขาเอาได้กินแต่ดอกแม่ตาบอกเอาบานี้ใจขยับไปหาดอกขยับไปหาดอกขยับไปหาดอกไปแต่ไม่จับพวกไอ้ไปออกวันละเดือเต้ไปกัน เดือมาละเดือมาละเดือ เต้เวลาของเขา คงวันสิ่งเขาเมื่อ ปี เอาความงามๆนะครับสายพระเนตรองค์ปู่ปาลิจิตให้รวย อวยพระพรชัย ในการวันนี้เด้ องค์กูเด้อ เออ อันแย่เขามาบ่ฮอนดอก
แงนแงนกล้อง
มันหนาวอยู่ โอ้ยบารมีหลาย บ่หลายที่สุดก็ว่าเป็นบอกนี่แหละตั้งแต่ถวายมากมาหน่อย สาธุเด้อบารมีเจ้า เอานี่แม่ของดีกินตีได้เวลาพอดีก็จะมาเป็นเศร้าบ่ละไม่เศร้าต้นไปสามเมื่อบ่แง่เศร้าต้นไปสามเมื่อบ่แง่บอนนั่นเดือบลังพี่ต้นไปเลยบาลาฟังคนละก็ยกฟังคนละยกสองคนละคนละใจเอาตั้งที่เขาตั้งให้ถึงเด็กก็เจ้ามาหาบังนี่ที่ไปสับได้สับพระองค์ปฏิยาเจ้ากับยาเจ้าสังกัด
โทษจ้ะ
ครับสังกัดละบงละโมอินตีครับสังกัดละบงละโมอินตีได้เวลาพอดีก็โดนแฟนเพียงบอกที่กำเออละบัดนี้ผ่านไปมากบอกกันเด้อแวนลงคนอ่ะ คนอ่ะเป็นตาบอกบอกแล้ว
<laughs>
โอ้โห ไอ้คือเสียงเบาเนี่ย อ่อนซ่อนบารมีปู เป็นสักขีพยานไทยในบารมีและออกปูเด้อให้ลูกหลาน ร่ำรวยและออกปู แดงเมืองแดงเมืองวัดเมืองหนึ่งแล้วกับประกาศเมืองหนึ่งวัดเมืองหนึ่งกับประกาศเมืองหนึ่งเซ็ตแล้วก็ซื้อเขาเมืองหนึ่ง เมืองนั้นละกับนั่นเมืองหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเมืองหนึ่งผู้ซอยเมืองหนึ่งอบตเมืองหนึ่ง เมืองหนึ่ง เมืองหนึ่งศิลปินเมืองหนึ่ง เมืองหนึ่งละลุงพลเมืองหนึ่ง เมืองหนึ่งละป้าแตนเมืองหนึ่ง เมืองหนึ่งละพี่น้องเมืองหนึ่งละปะเดินนางเด้อเดินนางเด้อละเดินนางเด้อเด้อเดินนางเด้อ แดงให้ละเด้อ ลุงพลเครื่องหนึ่งป้าแตนเครื่องหนึ่งพี่น้องเครื่องหนึ่ง นะครับโอ้ยอ่อนซ้อนบารมีปู
เจมส์ ถ่ายให้พี่หน่อย ถ่าย
นะครับ จะเป็นบุญอันสังใจนะครับเอ้า ได้ถวายต่อหน้าพระพักตร์บารมีองค์เจ้าโอบาดีนี้ ครับ สมพระเกียรติ ให้แทรกซ้อนถึงเมียงวังบาดาล อาฟอนกันไปจังไว้ ยะสาฟ้าไว้
อ้าวหมอนม สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี
เอาป้อนงามๆผู้ใดป้อนอยู่กับลุงพลกับป้อนงามๆจะได้ออกยูทูบ ผู้เจอแล้วก็รับไม่มี ผู้เจอแล้วก็รับไม่มีสิ่งของที่นี่ท่านยกมาตัว เครื่องยกโคมาทอง เครื่องยกโคมาทองแล้วก็บอกบอกล้อบอกบอกทำใจ เด็กคนละบาทับใจอะไรแนวไว้เอาไปนานเกินหลอกพ่อเห็นแต่ว่าแนวอะไรบอกโกเจ้ากับคนอาญาเจ้ากับคนตรงอาจารย์ได้มาวันวันอาวันโอ้โอ้ลมตลอดไปวันข้างตาก็จะบอกจะบอกละไม่ละบอกน้ำแมง พอละมาบนในลำบนอดีตในลำบนในก็เลยอะไรบนใจอะไรบอกว่าวันละเลย ตัดตาตัดตาตรงนั้นหาตัดตาเออตัดตาตรงนั้นหาตัดตาผู้สวยผู้งามจังกว่าผู้สวยผู้งามจังกว่า ขอเสียงคนผู้จบผู้งามเลยเร็ว ขอเสียงเศรษฐีนาคราชหน่อยเร็ว เออโอ้ยอนุโมทนาในบุญเออ นะครับเอาฟ้อนงามๆ โดนโดนจะได้เห็นทุกคนก่อน นี่ เอาอีกจักก่อน นะครับถวายปู นะครับสายพระเนตรนะครับมองมาอยู่ที่ลูกหลาน นะครับปูเป็นข้าทาสบริวารลำไส้ ละพ่อจะเหลียวเห็นหน้าขาวมาเจอกระดาษพ่ออย่างว่าลูกไก่ไก่ไก่เอ๊ะแม่แง่เจ้าผู้น้อยดอกแดง ดอกแต่ละดอกแต่ดอกแดงเออดอกแต่ละดอกแต่ดอกแดงที่ไหนอาจเป็นเจ้าจะจักจะที่ไหน ว่า ว่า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  โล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  เอาพ่อจัก เอาลำแต่พระลำ
เดี๋ยวก็จะจบแล้วมั้งเดี๋ยวมีรำอีกชุดหนึ่งใช่ไหม
ที่เอาจบจะพระลำ
มีรำอีกชุดหนึ่งใช่ไหม
ปักใจใจก็ได้
เอ
พออะไรบอกพนาคาละนานอนวันละละ
อ
หลับกับนอนนอนตามันสมพอควรกระบวนแล้วมันสมพอควรกระบวนแล้ว เอาสาธุ สาธุเด้อพี่น้องสาธุ เอาสาธุใส่หัวนะ นะครับสาธุใส่หัว
ให้พี่น้องได้มีรอยยิ้มนะ
นะครับปีนี้เด้อกูเด้อสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตลอดไปครับ
นะครับให้ลูกหลาน นะครับได้รวย